มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับเจ้า Nissan Almera นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีเทาตามหน้าเล่มนั่นเองนะคะนะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราใส่แม็กใหม่ยางใหม่มาให้แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถ Eco Car นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี จะบอกว่าเป็นเครื่อง สาม สูบที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะคะ แล้วก็เน้นกว้าง เน้นความแบบว่า โอ้โห ใหญ่นะคะ ดูรถเขาสิ แล้วจะบอกว่าคันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าพัน เท่านั้นนะจ๊ะ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งเนาะที่ใหม่เอี่ยมทุกจุดเลยนะ ที่เราคัดมาให้อีกคันแล้วนะคะ จริงๆพลอยแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยเนาะ พยายามหาจุดดีนะคะ ให้ลูกค้าได้มากที่สุดนะคะพลอยคิดว่าอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ เราได้นะคะรถปี สองพันสิบสอง นะ แม็กใหม่ ยางใหม่ไปอ่ะ คิดว่าเอาไปใช้งานได้แบบคุ้มๆเลยจริงๆนะคะ นี่แม็กสวยจริงๆนะ เรื่องแม็กต้องยกให้เราเลยนะคะ เราคัดสวยๆมานะคะ ใครจะคิดว่ารถสีบรอนซ์เทานะคะ จะเข้ากับแม็กสีทองแบบนี้ได้นะจ๊ะ นี่คือให้เห็นภาพจะได้นึกภาพออกนะคะ กระจกคันนี้นะคะจะได้เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะ กันสาดก็จะเป็น Almera นะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ มือจับก็จะเป็น Almera ตรงรุ่นนะคะ ก็จะเป็นลายปีกนกแบบนี้นะคะ และความที่เป็นแบบว่าโครเมียมเนาะ มันจะทำให้รถดูมีมิติของความแบบหรูหรานะคะ แบบฟรุ้งฟริ้งมากยิ่งขึ้น เอ๊ะ คันนี้แบบมันวัยรุ่นยุคไหนเนี่ยนะคะ เป็น Almera นะคะ คันนี้จะบอกว่ารถนะคะ ภายในกว้างมาก เราใส่ยางอะไหล่นะคะ และอุปกรณ์ เอส โอ เอส ไว้ให้แล้วนะคะ ไว้เดินทางกันอุ่นใจนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะของคันนี้นี่นะคะ ที่ฝาประตูเขาตรงนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บด้านในนะคะ ของประตูก็จะมีนะคะในส่วนของนี่ มือจับนะคะ เปิดประตูด้านในนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านหน้ากระจกนะคะ ปรับออโต้นะคะ ที่ที่นั่งคนขับนะคะ ส่วนที่นั่งตัวอื่นก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ ภายในนะคะก็เป็นโทนนะคะ สีดำนะคะ หรือสีเทาเข้มๆนะคะ แบบนี้เลยทุกคนนะคะ เรามีนะคะ ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส นะคะ ให้นะคะ ด้านหน้าด้วย นะจ๊ะ แบบนี้ ที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะ ใครที่ถนัดขับ เอ็ม ที มาก่อนแล้วนะคะ ยังติดใจยังชอบอยู่ในแบบว่า ในรสชาติของความขับที่มันแบบเนาะใช้เกียร์แบบนี้นะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ส่วนแอร์ล่ะ แอร์คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแอร์ปรับสาม สาม สามแบบแบบนี้นะ ปรับที่สามปุ่มของเขาแบบนี้เลย นะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆไว้ให้ครบแล้วนะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ power นะคะ เปิดได้เลยปรับเสียงได้เลย ช่องแอร์นะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใหญ่กว้างมากด้านข้างจะเป็นทรงกลม แบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าเก๋งเขาก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็นะคะกันอ่าหมายถึงกันสาดไม่ใช่กันสาด เป็นม่านบังแดดนะคะ ม่านบังแดดยังอยู่ครบทั้งสองที่เลยนะ ส่วนไฟกลางเก๋งติดไหมเอ่ยนะคะ ไฟกลางเก๋งติดนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างต้องยกให้นะคะนิสสันอเมร่าเลยเห็นไหมคะนี่ ด้านหลังนะคะ นั่งกันได้นะ เอาที่พับแขนขึ้นนั่งซ้อนได้อีกนะคะ นั่งได้ประมาณ สาม ท่านแบบสบายๆนะจ๊ะ ตรงกลางก็พับขึ้นไปนะคะ หรือว่าอาจจะวางแกวพักแขนก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้น่ารักที่สุดเลยนะคะ มาพร้อมกับ book service รถที่มาพร้อมกับ book service นะคะ มั่นใจว่าเป็นไมล์แท้ รถบ้านแท้นะคะ แล้วก็การที่มี book service มันทำให้เรามั่นใจว่ารถเขาเคยเข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ และออกรถกับเรานะคะที่ พี เอส Auto นะคะ เราใช้เงินออกรถกันศูนย์บาทนะคะ แล้วก็เราคัดรถที่ทุกอย่างแบบมาแบบ ประมาณนี้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเรามี book service นะคะ เรามีการแบบว่าดูแลก่อนขาย หลังการขายให้ลูกค้าหมดเลยนะ ออกรถไปนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก่อนออกหนึ่งครั้ง ขับไปหมื่นโลกลับมาหาเราได้อีกนะคะหนึ่งครั้ง ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากออกรถคันนี้สักคันหนึ่งนะคะ ผ่อนเพียงห้าไม่เกิน ห้าพัน นะคะ สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายได้หมื่นต้นๆนะคะ ออกคันนี้สบายๆ ฝากกันไว้อีกคันหนึ่งนะคะกับนิสสันอเมร่านะคะ ที่เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบให้กดไลค์ด้วยนะคะ ที่ใช่ให้กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน อยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ จัดมาเลย